สวัสดีครับนานะครับ วันนี้พบกับช่อง FUN FISHING CHANNEL ON TRAVEL นะครับ ก็ วันนี้จะมา แนะนำของ 10 อย่างนะครับ ที่สำคัญไม่แพ้อุปกรณ์ตกปลาของนานานะครับ เวลาออกเราไปออกทริปนะครับ ก็ จะเป็น อุปกรณ์ จะเป็นเซตดีกว่าครับ เป็นเซตอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งผมก็เชื่อว่า นานาหลายท่านเนี่ย จะมีติดตัวอยู่กันแล้วบ้างนะครับ หรือว่าบางท่าน อาจจะลืมคำนึงไปถึงจุดนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยเจอประสบการณ์ก็คือเวลาออกไปตกปลาเนี่ยก็คือลื่นล้มนะครับ แล้วเกิดบาดแผลแล้ว ก็ไม่มีพวกอุปกรณ์ทำแผลนะครับ ก็เลยต้องกลับบ้านนะเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ก็ทำให้เป็นจุดที่เรากลับมาคิดว่าเราควรจะต้องมีมันครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์ 10 อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมี ผ้าก๊อซทำแผลนะครับผ้าก๊อซพันแผลนะครับ cotton bud นะครับ cotton bud แล้วก็ตัวนี้จะเป็น พลาสเตอร์ใสปิดแผลกันน้ำนะครับว่าไงเนี่ยนักตกปลาทุกคนก็ต้องอยู่กับน้ำอยู่แล้วครับต้องโดนน้ำแน่นอนครับก็เป็นพลาสเตอร์ใสที่ใช้แบบกันน้ำดีกว่านะครับกันน้ำดีกว่าเพื่อป้องกันแผลเราไม่ให้ ติดเชื้อเพิ่มนะครับหลังจากที่เราทำแผลแล้วนะครับ ยาแก้ปวดครับยาแก้ปวดก็จะเป็นพาราทั่วไปนะฮะพาราทั่วไปยาแก้ปวดไว้กินแก้ปวดนะครับ อันนี้จะเป็นสำลีนะครับสำลีก็แบบ แบ่งได้ครับสำลีที่เป็นแบบพกพาสะดวกนะครับ แบบแบ่งได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น พวกไมโครเป็นเทปไมโครพอนะครับของ 3M นะฮะ ใช้แต่งแผลหรือว่า เป็นแบบ พันแผลนะครับเป็นชนิดเยื่อกระดาษนะครับอันนี้ก็ไม่เกิดให้การระคายเคืองผิวนะครับเป็นกาวอย่างดีนะครับ ไว้พันแผลนะครับเวลาเราทำแผลเสร็จแล้วนะครับ กี่ชิ้นแล้วครับ1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นแล้วชิ้นที่7นะครับชิ้นที่7 7ก็จะเป็นอันนี้ไว้แบบเวลาเราแบบ ติดกล่องไว้เผื่ออาการแบบท้องร่วงท้องเสียนะครับเกลือแร่นะครับก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเราออกตกปลาเนี่ยก็ใช้ คือร่างกายเนี่ยใช้พละกำลังเยอะนะครับแล้วก็มีการเสียเหงื่อเยอะนะครับอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับของเกลือแร่นะครับ อย่างที่ 8 7 นะครับ 7 1 2 3 ผมไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 8 ก็จะเป็นทิชชู่ทั่วไปนะครับ แบบพกได้นะ เอาแบบพกพาสะดวก เอาที่แบบว่า เราพกแล้วมันไม่เกะกะ แล้วก็ไม่ไปเพิ่ม ไปกินขนาด อุปกรณ์ของเรานะครับ กล่องในอุปกรณ์ของเรานะครับ เอาที่พอพกได้นะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ ไม่ต้องเอาขวดใหญ่มากครับ เอาขวดแค่พอประมาณนะครับ เล็กๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อาบนะครับ เราเอาไว้ล้างแผลเฉยๆนะครับ โอเค แอลกอฮอล์นะครับ อันที่ 9 นะครับ อันที่ 9 นะครับ ตัวที่ 9 เบตาดีนนะครับ เบตาดีน อันนี้ก็หลายๆท่านก็รู้จักดีแล้วนะครับ ก็เอาไว้ ใส่แผลนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัว พวกยาหม่องยาทาพวกแก้ปวดกล้ามเนื้อและปวดต่างๆฟกช้ำนะครับ นี่นะครับฟกช้ำนะครับ ก็ ทั้งหมดนะครับ10 อย่าง ก็อันนี้นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ที่สามารถเตรียมติดกระเป๋าไปได้นะครับ ก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับ มีมาแนะนำเท่านี้หรือน้าๆจะแบ่งปัน ความรู้หรือแชร์ความรู้กันก็ได้นะครับเผื่อมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ